ท่านผู้ชมครับ เรื่องจริงใช่ไหมครับเนี่ย คือตอนเนี้ยผมบังเอิญมาค้นพบ ดินแดนของเหล่าแอดมินครับผม เผ่ามังกร V4 รวมถึงเผ่า V4 tier 10 ทุกเผ่า ทั้งหมดนี้มีครบแล้วอยู่ใน V4 Shop ไก่ตัน map ตกปลาก็มีนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะอั๋นเกมครับ และสำหรับวันนี้นะฮะ ผมจะพาท่านผู้ชมมาทัวร์ ดูสิ ดินแดนของแอดมิน Blox Fruits ครับผมสำหรับใครนะฮะที่ติดตามช่องของแอดมินนะฮะน่าจะรู้ดีว่าไอ้เงาตรงนี้เนี่ยมันคือสถานที่ของเราแอดมินนะฮะและเป็นสถานที่ของที่ที่ทำหมัดใหม่ครับคือหมัดแอดมินครับและตอนนี้ผมก็มีใช้แล้วนี่ดูแต่ไม่มีเสียงว่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะฮะไปทัวร์กันนะครับ ไปดูกัน โหอยู่บนฟ้าเลยนะต้องบอกว่านี่คือเกาะสวรรค์ของจริงนะฮะสกายเปียของจริงเลยตรงนี้ดูประตูดูประตู เอาล่ะตอนนี้เราเข้าเขตของแอดมินแล้วครับ โอ้โหไม่อยากเชื่อเลยว่าผมเนี่ยจะมีโอกาสนะฮะได้มาเยือนสถานที่ของเหล่าแอดมิน ว้าวผมตามหาตั้งนาน ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะได้มีโอกาส โธ่จะได้มีโอกาสมาเจอของจริงกับตามีอะไรบ้างวะเนี่ยไม่มีโอเคไป โดดปึ๊บ ล่วงโหทำไว้ทำไมเนี่ยถ้าเกิดว่าวิ่งไม่ได้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนตรงนี้ครับแหมดูคลิปแอดมินเนี่ยเห็นแต่แอดมินเนี่ยเขาลงคลิปเวลาเปิดคลิปนะฮะพูดอยู่ตรงนี้นะครับผมได้มาเยือนแล้วสถานที่ของแอดมินโอเคเข้าไปดูด้านในกันจุดที่ทำหมัดใหม่นะฮะหมัดแอดมินนะฮะหมัดเทวดาหมัดนางฟ้าหมัดอะไรก็นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ขึ้นไปดู โอ้ข้างในนี้มีบัลลังก์ด้วยอ่ะไปดูกัน อุ้ยนั่งได้ด้วยว่ะเฮ้ยและในตอนนี้นะฮะผมก็เป็นราชาผู้ปกครอง Blox Fruits เรียบร้อยแล้วโอ้โหเบียวจัดเลย <laughs> โอเคเฉลยดีกว่าครับคือตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ใน Blox Fruits จีนแดงนะครับซึ่งแอบตกใจหน่อยนะที่ผมมาเล่น map นี้เนี่ยก็กะว่าจะเข้ามาเล่นเฉยๆนะฮะแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยผมบรรลุเลยว่าเฮ้ย map นี้เนี่ยมัน hack Blox Fruits นี่หว่าคือมัน hack ระบบของ Blox Fruits นะฮะแล้วมันก็เอาโมเดลทั้งหมดของ Blox Fruits เนี่ยมาใส่ใน map ของมันครับซึ่งเป็น map เถื่อนครับคือทุกอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือใน Blox Fruits มันก็มีนะครับอย่างดินแดนของแอดมินเนี่ยนะฮะเกาะสวรรค์เนี่ยเกาะที่เอาไว้ทำหมัดใหม่เนี่ยคือใน Blox Fruits น่ะณปัจจุบันตอนนี้มันก็มีนะครับแต่แอดมินใน Blox Fruits เนี่ยเขาทำให้ผู้เล่นธรรมดาอย่างเราเนี่ยหาไม่เจอนะครับแต่สรุปนะฮะมีพวกแฮกเกอร์ฝีมือดีครับไปแฮก Blox Fruits ได้ครับแล้วก็เอาระบบเนี่ยโมเดลของเกาะนะฮะเกาะทำหมัดใหม่เนี่ยมาอยู่ใน map ของมันครับทั้งหมดเลยนะฮะดูดิ คือตอนแรกผมเข้ามาเนี่ยผมก็แอบตกใจแล้วนะว่าเฮ้ยระบบมันเหมือน Blox Fruits เกือบทุกอย่างเลยนะฮะถ้าถามว่า 100% เนี่ยก็ประมาณ 60% เลยนะครับเรื่องโมเดลบ้านโมเดล map อะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูตอนนี้ผมลงมาละโดดลงละ ท่านผู้ชมดูทะเลดิแต่ตกน้ำไม่ตายนะบอกก่อน <laughs> ดูฮะพวกแบบเกาะอะไรพวกเนี้ยมันเหมือนกันเลยอ่ะดูดิ เหมือนขนาดไหนรู้ไหมครับเหมือนขนาดว่าเมนูขายของมันน่ะ ดูแม่งทำโคตรเหมือนเลย <laughs> แต่พอกดเข้ามาแล้วนะฮะเราจะได้ผลถาวรทุกผลเลยนะครับมีผลถาวรเป็นของเราทุกผลเลยนะฮะดูดิ โอ้โห สุดยอดอะ แล้วมาดูเกาะทหารเรือครับดูดิทุกอย่างมันคือ Blox Fruits เลยท่านผู้ชมครับดูดิครับ พ่อค้าใบมีด ซื้อ <laughs> โอ้โห ดูดิโอ้โหแต่โมเดลการถือดาบอะไรเนี่ยไม่เหมือนใน Blox Fruits ของจริงนะครับแต่ map เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าจะมีคนมาทำคลิปหลอกลวงนะฮะ map คือแบบมันเหมือนมากครับมันคือ Blox Fruits เลยนะฮะ สุ่มผลปีศาจสิ โอเคสุ่มผลซื้อ อุ้ยผลปีศาจซื้อศูนย์ด้วย เฮ้ยซื้อได้ศูนย์อ่ะเอาซื้ออีกได้ไหมเดี๋ยวดูดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย สุ่มได้คิสเนะ ว้าว สุ่มคิสเนะ เฮ้ยอย่าขโมยดิเฮ้ยเฮ้ย ขโมยผลปีศาจไปหมดแล้ว มันขโมยผลปีศาจผมไปหมดแล้วแม่ผมพยายามจะสุ่มหาผลมังกรอยู่นะฮะโดนไอ้นี่ไอ้เบคอนนี่เอาไปซะละ อะโถ่เอ้ย เฮ้ยมันปรับขนาด <laughs> เฮีย โอ้โห ตอนนี้คือยักษ์บุก Blox Fruits ไททันบุก Blox Fruits อะเริ่มวิ่งเอ๋อแล้ว โอ้โหบินก็บินไม่ได้ โอ้โหสภาพ ระบบเกม มึงก๊อปปี้เขามึงก็ให้ได้ครึ่งเขาสักอย่างหน่อยเหอะเอาเฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมลอยเองอะ เฮ้ยเจอได้เว้ย มันลอยเองท่านผู้ชมผมลอยเองท่านผู้ชม <laughs> ผมลอยเองเอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ้าว เฮ้ย เฮ้ย กูไม่ได้โปนะเฮ้ยผมไม่ได้โปนะแต่ผมลอยเอง เอาตายตาย โอ้ยไหลไหลมาละมาละโอเคเป็นไงเป็นไงพวกเองตัวใหญ่เหมือนฉันไหมที่เห็นผมตัวใหญ่ได้แบบนี้คือผมซื้อคำสั่งแอดมินมานะครับมันสามารถซื้อคำสั่งแอดมินได้ไงแบบนี้ก็พอเอามาปั่นหน่อยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใจแอนใจแอน โอ้แล้วนี่มันสถานที่ตรงไหนอีกวะเนี่ย คือสถานที่เหล่านี้ที่เราเห็นอยู่นะครับผมมั่นใจเลยว่าอนาคตเนี่ย Blox Fruits จะต้องมีแน่นอนครับคือมันมีแล้วแหละแต่ผู้เล่นธรรมดาอย่างเราที่เล่น Blox Fruits อยู่เนี่ยน่าจะยังไม่เห็นนะฮะคือแอดมินเขายังไม่เปิดเผยไงแต่ว่าไอ้ map เนี่ยมัน hack แล้วมันเอาโมเดลพวกเนี้ยมาใส่ใน map ปลอมๆของมันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้จริงๆก็ไม่อยากแนะนำให้มาเล่นนะผมแค่มาเล่นดูเฉยๆนะครับก็เลยได้อัดคลิปไว้แต่สำหรับใครที่อยากมาเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของโอ้ยไม่เอาลิงก์ดีกว่าเอาชื่อดีกว่านะครับถ้าทิ้งลิงก์เหมือนจะสนับสนุนมันเกินไปเอาเป็นชื่อ map เดี๋ยวทิ้งชื่อ map ไว้ด้านล่างใต้คลิปให้นะครับจะถามว่ามีอะไรดีไหมไม่ดีนะระบบการต่อสู้ PVP ไม่มีอะไรดีเท่า map จริงเลยนะครับแค่มันเหมือนกันแค่บรรยากาศส่วนระบบต่อสู้ PVP ยังห่วยแตกอยู่นะครับอย่างที่บอกอะดีสุดคือเนี่ยไอ้ skill ผล จรวดนะครับ เหมือนสุดละอย่างอื่นเนี่ยแทบจะใช้อะไรไม่ได้เลยนะฮะผลอื่นคือห่วยมากนะครับแต่ถ้ามัน hack ได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยผมว่าอนาคตมันอาจจะปรับให้ระบบดีเหมือน Blox Fruits เลยก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าแอดมิน Blox Fruits เนี่ยเขายังไม่จัดการนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานหรอกนะฮะน่าจะไม่นานอาจจะโดน Blox Fruits จัดการก็ได้นะคิดว่านะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ